ล่าสุดน้องเขายังไงเขาซนหรืออะไรไป
อ๋อ อ๋อไม่ก็เหมือนเป็นอุบัติเหตุแหละอะไรอย่างเงี้ยครับผมทั่วไปเราก็เลยแซวน้องเขาหน่อยครับผม
เออ เราให้กำลังใจหรือบอกให้อะไรยังไงเขาไหมว่าเออหายเร็วๆเป่าไหมโอมเพียงไหมจ๊ะ
อ๋อก็มีแบบว่าเอ้ยแบบน้องเขาก็วิดีโอคอลมาอะไรเงี้ยคือตอนแรกวิดีโอคอลไปก่อนแล้วน้องไม่รับน้องก็วิดีโอคอลกลับมาแล้วก็โชว์อะไรให้ดูอย่างเงี้ย ก็แบบ
เรา
ก็ตลกดี
เออเราได้เห็นแผลน้องตอนนั้นไหม
<laughs> ไม่เห็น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 น้องน้องน่าจะไม่ถ่ายให้ดูครับผม
เออ แต่รู้ว่าอาจจะแบบเจ็บพอสมควรก็
ใช่พอน้องเล่าว่า เหมือนก็เหมือนน้องเย็บด้วยก็น่าจะลึกอยู่
เออมีห้ามมีอะไรเขาไหมให้ระมัดระวังเวลาเข้าครัวเจออุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยมีดเมิด
ไม่ก็จริงๆ ก็บอกทุกอย่างเวลาแบบทำอะไรก็ต้องแบบระวังตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเราต้องใช้แบบร่างกายในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ห่วงแต่ก็แซวแรงเนาะ
ก็แซวติดแซว
คือจะไงใจงั้นเลยเหรอมีนว่าเออดื้อนะเดี๋ยวจะพาไปปล่อยวัดอะไรอย่างนี้เหรอ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
เออ
แซวแซวเฉยๆ <laughs> แต่ไม่ปล่อยหรอก
เออ เออก็รักอ่ะเนอะจะปล่อยได้ไงเอออ่ะให้ฟัง
<laughs>